ปรับปรุงเทคนิคผ่าตัดสั้นลง วิศวกรและแพทย์ค้นพบวิธีใหม่ในการสลายนิ่วในไต การผ่าตัดนิ่วในไตด้วยเลเซอร์ เลเซอร์ lithotripsy อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตทีมงานจาก University of Chicago และ Duke University ได้ค้นพบวิธีปรับปรุงประสิทธิภาพของเลเซอร์ในการสลายนิ่วให้เพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่ไม่ใช่ด้วยการเปลี่ยนเครื่องเลเซอร์ใหม่ แต่เป็นการปรับปรุงน้ำเกลือที่ใช้ในการผ่าตัด การควบคุมความแรงของเลเซอร์เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใช้เลเซอร์ที่แรงเกินไปอาจก่อให้เกิดความร้อนรอบข้างและทำลายเนื้อเยื่อไตอย่างไรก็ตามถ้าใช้เลเซอร์ที่เบาเกินไปก้อนนิ่วก็อาจไม่แตกละเอียด เราต้องการใช้พลังงานของเลเซอร์ให้มากที่สุด แต่ไม่ให้เกินไป ดรปอจุนรูจาก Pritzker School of Mechanical Engineering at University of Chicago กล่าว ปัญหาคือพลังงานของเลเซอร์มักจะสูญเสียไปกับการกระจายตัวในน้ำเกลือที่ใช้ในการผ่าตัด น้ำเกลือนาโน วิธีปรับปรุงที่สร้างการเปลี่ยนแปลง ทีมวิจัยได้สร้าง น้ำเกลือนาโน ซึ่งเป็นน้ำเกลือที่ผสมด้วยอนุภาคนาโนโพลิเมอร์นำไฟฟ้าสีเข้มดรเป่ยจงจาก Duke University Engineering กล่าวว่าความยาวคลื่นของเลเซอร์แต่ละชนิดเป็นค่าคงที่แต่ Nanofluid ได้นำมิติใหม่เข้ามาในการดูดซับพลังงาน อนุภาคนาโนเหล่านี้สามารถดูดซับพลังงานของเลเซอร์ได้และโฟกัสพลังงานนั้นไปที่ก้อนนิ่วโดยตรง ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง นวัตกรรมนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่ได้ผ่านการทดสอบแล้ว ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า Nanofluid ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสลายนิ่วได้สูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการยิงแบบเฉพาะจุดและ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการยิงแบบสแกนที่สำคัญคือการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัยการแช่เซลล์ใน Nanofluid ไม่มีผลเสียหายต่อเซลล์ การผ่าตัดสามารถลดเวลาลงเหลือเพียง สิบ นาที ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการสะสมความร้อนที่อันตรายต่อไต จากทฤษฎีไปสู่ปฏิบัติ ทีมวิจัยได้ใช้เลเซอร์ชนิด โท เอ จี ในการทดสอบ แต่พวกเขาสาธิตได้ว่า Nanofluid สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเลเซอร์ชนิดอื่น ๆ ที่มีอยู่ในโรงพยาบาลได้ขั้นตอนต่อไปคือการทดสอบกับก้อนนิ่วจริงของมนุษย์ เพื่อให้เป็นการนำความรู้จากห้องปฏิบัติการไปประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยจริง